ให้ดูเลยแนววิธีการแวกส์ขนอย่างไร ให้ apply wax ตรงนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ ตรงนี้จะยากที่สุดเพราะว่ามันจะค่อนข้างจะ sensitive แล้วก็เจ็บมากๆนะคะสวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะพี่สิมาเล่านะคะ มาบอกสำหรับคนที่ต้องการแวกส์ขนบิกินี่แบบ full option นะคะ การถลกขนน้องสาวของเราณจุดๆนั้นนะคะ พี่จะบอกว่าพี่บังเอิญไปดู TikTok ของคนคนนี้ค่ะคุณ นี่เลยนะคะ คือแบบว่าเขาทำเป็น น้องหนูนะคะ
By the hair of the bottom. Then apply a strip on the top of the lips. If you are interested in the full bikini, you can apply a strip like this. Now you know, my love, how to do your full bikini.
ให้ดูเลยแนววิธีการแวกส์ขนอย่างไร วันนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะอธิบายได้ยากมาก เพราะมันต้องใช้ภาพประกอบที่ค่อนข้างที่จะล่อแหลมและคงไม่มีใครมาโชว์ให้เราดูว่าเฮ้ยเวลาแวกส์มันแวกส์อย่างไรนะคะ เริ่มต้นก่อนนะคะ ขั้นตอนที่1คือทำความสะอาดน้องหนูของเราให้เรียบร้อยก่อนนะคะทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง จากนั้นลงแป้งค่ะคุณ ลงแป้งเพื่อให้ผิวของเราเนี่ยมันไม่เปียกจนเกินไปนะคะ นี่นะคะ นี่ ก็จุดแรกนะคะ ให้ apply wax ตรงนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ ตรงด้านข้างของกลีบมันตรงด้านข้างของกลีบส้มนะคะ คือ apply ตัวนี้ตามแนวขนนะน้องๆ อย่าย้อนขนนะคะ ตามแนวขนนะคะ จากนั้น ก็ใช้ผ้าปิดหรือว่าจะดึงขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็ดึงสวนทางกับขนนะคะ อันนี้คือจุดที่1นะคะ จุดที่2นะคะ คือด้านนี้นะคะ ตรงบริเวณเนี่ย อันนี้จะเป็นตรงก้นแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็ลากตรงนี้นะคะ apply ตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ก็เป็นจุดที่1มันจะเละเทะแล้วนะมือพี่นะ จุดที่1คือจุดนี้ จุดที่2คือจุดนี้นะคะ จุดที่3คือบริเวณนี้ค่ะ ตรงกลีบตรงด้านในนะคะ ตรงนี้จะยากที่สุด เพราะว่ามันจะค่อนข้างจะเซนซิทีฟแล้วก็เจ็บมากๆนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงตามแนวขนนะคะ บางคนขนมันจะไปสเปะสปะไม่เหมือนกัน ให้ดึงตามแนวขนนะคะ พอหลังจากที่1 2 3นะคะ ทีนี้ด้านบน นี่ ก็ปาดลงตามแนวขนค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นย้อน4จุดนะคะ จุดที่1ด้านข้าง ตรงบริเวณข้างหว่างขานะคะ จุดที่2ตรงบริเวณระหว่างก้นนะคะ ระหว่างตรงจุดหนีบพอดีนะคะ จุดที่3ก็คือตรงกลีบส้มนะคะ จุดที่4คือด้านบนนะคะ ทำซ้ำเหมือนกันอีกข้างหนึ่งนะคะ เห็นไหม แค่นี้เราก็สามารถแวกซ์ขนออกได้ทั้งหมดนะคะ ส่วนที่เหลือถ้ามันแวกเกิน2ครั้งแล้วมันไม่หมด พี่แนะนำให้ใช้ แหนบนะคะแหนบดึงเป็นเส้นๆออกมานะคะเพราะว่าพอขนที่มันถูกการกระตุ้นด้วยการดึงแล้วอ่ะขนตรงนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างดึงออกง่ายแล้วก็จะสามารถใช้แหนบดึงออกได้ช่วยในการ ดึงออกได้ง่ายขึ้นทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะคะก็ใช้วิธีนั้นไปอย่าพยายามใช้แว็กดึงซ้ำอีกเด็ดขาดเพราะว่าผิวตรงจุดนั้นมันค่อนข้างที่จะอ่อนบางบอบบางมากๆถ้าเราทำซ้ำหลายๆรอบเนี่ย พังพอดีนะคะแล้วหลังจากที่แว็กเสร็จแล้วให้ทาครีมนะคะด้วยเพื่อที่จะเป็นการประโลมผิวไม่ให้มันเกิดการระคายเคืองตามมานะคะนี่ก็เป็นแบบว่าเวการทำความสะอาดน้องหนูด้วยการแว็กซ์ด้วยตัวเองนะคะที่พี่เอามาฝากนะคะมันค่อนข้างที่จะอธิบายให้ดูแล้วก็สาธิตให้ดูค่อนข้างยากนิดนึงนะคะพี่แปะคลิปตัวนี้ไว้เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะเพื่อที่แบบว่าจะได้เข้าใจจะได้รู้แล้วก็ทำตามคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะคะก็ลองเอาไปทำดูเอาไปแว็กซ์ดูนะคะสำคัญคือระหว่างที่แว็กซ์ถ้าแว็กซ์เกิน2ครั้งแล้วไม่ออกก็ปล่อยผ่านนะคะอย่าทำซ้ำนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมันจะเกิดอาการบอบช้ำแล้วเกิดอาการระคายเคืองค่ะไว้เจอกันที่ 4 Diary Healthy 40 สวยสุขภาพดีวัย40 วันนี้พี่ไปแล้วสวัสดีค่ะมือพี่แดงแล้วเห็นไหมบ๊ายบาย